บทที่ 64 ทศพร เมื่อคลานเข้าไปนั่งทางเบื้องหลังของพระสิงหนแล้ว สมภารวัย 43 ก็เพ่งพิจารณาดูสิ่งที่ฝังอยู่ในสำนึกสมัญญาของท่าน มานานเกือบ 40 ปี เพราะโยมยายเล่าเรื่องนี้ให้ฟังสมัยที่ท่านอายุได้6 ขวบ ตอนนั้นท่านไม่เชื่อเลยสักนิด ทั้งยังเถียงคอเป็นเอ็นว่า ยาย เรื่องพระเวสสันดรโกหก ทว่าขณะนี้ท่านได้มานั่งอยู่ต่อหน้าหลักฐาน เป็นหลักฐานที่สวยงามที่สุด ทั้งกลิ่นก็หอมตลบอบอวน จนท่านต้องกำหนดได้กลิ่นหนอ เพื่อมิให้จิตใจว้าวุ่นต่อรูปและกลิ่นที่จักษุและนาสิกได้สัมผัส โชคดีที่เราละกามคุณได้แล้ว ไม่เช่นนั้นคงยุ่งแน่ ท่านคิดขณะพิจารณานารีผลตรงเบื้องหน้า ค่อยเพ่งพิจตั้งแต่ศีรษะลงมาถึงปลายเท้า ทุกสัดส่วนงดงามหาที่ติมิได้ ผมสีทองยาวลงมาเคลียไหล่ ตาดำเป็นสีทอง ตาขาวเป็นสีฟ้า ยืนลืมตาแป๋วเหมือนหญิงสาวกำลังยืน แต่แท้ที่จริงนั้นมิได้ยืน หักแขวนอยู่ เพราะที่ศีรษะมีขั้วคล้ายขั้วมังคุดยึดไว้ และเท้าก็มิได้สัมผัสพื้น ผิวสีทองเหมือนผิวมาปรางสุก คิ้วต่อคอปล้อง คือคิ้วโก่งทำมุม 45 องศา ลงมารับกับสันจมูก เหมือนคิ้วพระพุทธรูป คอระหงมีปล้อง3 ปล้อง ไม่มีไหปลาร้าอย่างมนุษย์ แขนงามกลมกลึงแนบลำตัว นิ้วมือเรียวงามเหมือนลำเทียน ไม่มีข้อ นิ้วชี้ถึงนิ้วก้อยยาวเสมอกัน ส่วนนิ้วหัวแม่มือยาวครึ่งหนึ่งของนิ้วทั้งสี่ ขอให้ท่านใช้วรญาณดูด้วยวรปัญญา พระสิงหนพูดขึ้นโดยมิได้หันมามอง ภิกษุวัย 43 จึงกำหนดเห็นหนอ แล้วดูใหม่อีกครั้ง ครั้งนี้ท่านเห็นด้วยปัญญาว่า นารีผลที่ท่านกำลังเพ่งพิจารณาอยู่นี้ แท้จริงเป็นผลไม้ มิใช่มนุษย์ เพราะไม่มีกระดูก แม้โครงสร้างภายในไม่ว่าจะเป็นปอดตับหัวใจ จะเหมือนกับของมนุษย์ทุกประการ หากก็ไม่มีกระดูกและน้ำหนักเบา จึงแขวนอยู่ที่ขั้วได้โดยไม่หล่น ช่วงขาเรียวงามไม่มีหัวเข่า เท้าอูไม่มีเส้นเอ็นปูดโปนเหมือนอย่างมนุษย์ นิ้วเท้ามีลักษณะเดียวกับนิ้วมือ กล่าวคือนิ้วชี้ถึงนิ้วก้อยยาวเสมอกัน ส่วนนิ้วหัวแม่เท้ายาวครึ่งหนึ่งของนิ้วทั้งสี่ มิน่าเล่าพวกฤาษีชีไพรถึงได้ใจแตก ก็นารีผลงามหยาดเยิ้มหยดย้อยอย่างนี้นี่เอง ท่านพระครูคิด นึกอยากจะบีบแขนมันดูว่าจะนิ่มเหมือนลูกโป่งหรือไม่ หากก็ไม่กล้าด้วยเกรงใจพระสิงหน พลันก็นึกขึ้นได้ว่าน่าจะมีพยานรู้เห็นจะได้นำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้สมเด็จพระสังฆราชวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงทราบ จึงคลานออกไปนั่งต่อหน้าพระลังกา พูดว่า กระผมขออนุญาตให้โยมที่มาด้วยเข้ามาดูได้ไหมครับ จะได้เป็นพยานเวลาที่ผมนำไปเล่าให้ญาติโยมฟัง ท่านหมายถึงอาจารย์เนื่องที่รออยู่หน้าถ้ำได้ แต่ห้ามแตะต้องให้ดูเฉยๆพระในถ้ำตั้งเงื่อนไข ครับกระผมจะบอกเขาว่า ดูแต่ตามืออย่าต้องของจะเสียเมียจะด่า สำนวนไทยเขาว่าอย่างนี้ครับ ภิกษุอากันตุกะอ้างสำนวนไทย ท่านนี่ช่างมีอารมณ์ขันนะ บังเอิญสำนวนไทยของท่านใช้กับผมไม่ได้เพราะผมไม่เคยมีเมีย ท่านพระครูรีบออกตัวว่า กระผมก็ไม่เคยมีเมียเหมือนกัน ไม่เหมือนพระญี่ปุ่นกับพระทิเบตนะครับท่านมาประชุมยังพาเมียมาด้วย ก็ท่านเป็นพระมหายาน เถรวาทของเราอย่าว่าแต่จะมีเมียเลย ถูกต้องมาตุคามยังห้าม พระในถ้ำอ้างสิกขาบท ก็มาตุคามเป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์ในเมื่อเราตั้งใจมาประพฤติพรหมจรรย์ก็ต้องละสิ่งเหล่านี้ กระผมไม่เข้าใจเลยว่าเหตุใดพระญี่ปุ่นกับพระทิเบตท่านจึงไม่ปฏิบัติตามพระวินัย เพราะก็มีคัมภีร์ที่ต่างไปจากของเถรวาท แต่ก็มิได้หมายความว่าพระทิเบตและพระญี่ปุ่นทุกรูปจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดหรอกนะ เพราะมหายานเองก็ยังแบ่งเป็นนิกายย่อยออกไปอีกบางนิกายพระมีเมียไม่ได้ อย่างในทิเบตพระพุทธศาสนาแบ่งออกเป็น5นิกาย4นิกายพระมีเมียไม่ได้อีก1นิกายมีได้และถูก4นิกายตำหนิติเตียน เพราะนอกจากไม่ประพฤติพรหมจรรย์แล้วยังละเมิดศีลข้อ3ละเมิดอย่างไรหรือครับ ละเมิดตรงที่บางรูปไม่ได้มีเมียคนเดียวแต่มี2บ้าง3บ้างบางทีก็มากกว่านั้น ทำให้เกิดการหึงหวงแย่งชิงดูสับสนอลหม่านไปหมด ส่วนในญี่ปุ่นนิกายที่พระมีเมียได้มีสถิติการหย่าร้างสูงกว่าคฤหัสถ์เสียอีก เอาเถอะไม่ต้องคิดมากจะไปเรียกใครมาดูก็รีบไปประเดี๋ยวรถเขาจะรอนาน ท่านพระครูจึงไหว้ท่านหนึ่งครั้งแล้วลุกขึ้นเดินออกมาหน้าถ้ำ อาจารย์เนื่องเห็นก็ถามขึ้นว่า ท่านปลดทุกข์เรียบร้อยแล้วหรือคะ งั้นก็รีบลงจากเขากันเถอะอาตมายังไม่ได้ปลดทุกข์หรอกโยมเผอิญไปเจอของดีเลยหายปวด ลืมไปเลยว่ากำลังปวดปัสสาวะ จะให้โยมเข้าไปดูแล้วห้ามเล่าให้พวกข้างล่างฟังนะเอาไว้ไปกราบทูลสมเด็จพระสังฆราชด้วยกัน ท่านไปเจออะไรหรือคะ ถามอย่างตื่นเต้น เดินตามมาเดี๋ยวก็รู้ อาจารย์วัย70จึงเดินตามภิกษุวัย43เข้าไปในถ้ำ พบพระสิงหนนั่งอยู่จึงกราบท่าน ดูนั่นผู้หญิงที่ยืนอยู่เบื้องหลังท่านคือนารีผลที่กล่าวถึงในเรื่องมหาเวสสันดรชาดก คลานเข้าไปดูใกล้ๆอาตมาขออนุญาตจากท่านให้แล้ว อาจารย์เนื่องจึงคลานเข้าไปนั่งดูใกล้ๆด้วยความตื่นเต้นยินดีเป็นล้นพ้น ท่านพระครูจึงถือโอกาสนั่งสนทนากับพระสิงหน กระผมใคร่ขอความกรุณาให้ท่านช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของนารีผล โยมยายเคยเล่าให้กระผมฟังตั้งแต่กระผมเป็นเด็ก แต่ตอนนั้นกระผมไม่เชื่อและคิดว่าโยมยายโกหก แล้วตอนนี้เชื่อหรือยัง เห็นจะต้องเชื่อแล้วล่ะขอรับเพราะหลักฐานมันมัดตัว ปฏิเสธไม่ได้ ท่านใช้สำนวนศาล จากนั้นจึงเล่าเรื่องให้พระสิงหนฟัง ครั้นเล่าจบพระในถ้ำก็พูดขึ้นว่า เรื่องก็เหมือนกับที่โยมยายของท่านเล่าให้ฟังนั่นแหละ สิ่งนี้มีชื่อเรียกว่ามักกะลีผลบ้างนารีผลบ้าง แต่ที่ถูกต้องต้องเป็นมัคคลีผลเพราะเป็นช่องทางของกามคุณทั้งห้า มัคคลีผลไม่ได้เป็นต้นไม้ธรรมชาติไม่ได้ปลูกโดยวิธีเพาะเมล็ดหรือตอนกิ่ง แต่เป็นต้นไม้ที่พระอินทร์เนรมิตขึ้นมา พระองค์ทรงทราบว่าพระเวสสันดรต้องถูกเนรเทศให้มาอยู่ที่เขาวงกฏ จึงเนรมิตบรรณศาลาขึ้นมาหนึ่งหลังและมัคคลีผล16ต้น บัดนี้บรรณศาลาและมัคคลีผลก็ยังอยู่ที่ป่าหิมพานต์ นับอายุได้ 30,000 ปีแล้ว ทำไมต้อง 30,000 ปีล่ะครับพระพุทธศาสนาเพิ่งอายุได้ 2,500 กว่าปีเท่านั้น อย่าลืมว่าเมื่อพระเวสสันดรซึ่งเป็นพระชาติสุดท้ายในทศชาติละสังขารจากโลกมนุษย์แล้วพระองค์ได้ไปอุบัติอยู่ที่สวรรค์ชั้นดุสิต วันเวลาของสวรรค์ชั้นดุสิตกับของโลกมนุษย์ไม่เท่ากัน1 วัน 1 คืนของสวรรค์ชั้นดุสิตเท่ากับกี่ปีของโลกมนุษย์ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงถูกถาม400 ปีครับถ้าชั้นดาวดึงส์ก็100 ปีชั้นนิมมานรดี800 ปี ตอบเกินคำถาม เห็นพระในถ้ำนั่งนิ่งจึงถามท่านว่า แล้วบรรณศาลากับต้นนารีผลจะมีอยู่ตลอดไปไหมครับ มีอะไรบ้างที่จะมีอยู่ตลอดไป อย่าว่าแต่ในโลกมนุษย์เลย แม้ในเทวโลกหรือพรหมโลกก็ไม่มีอะไรเที่ยงแท้ ทุกอย่างเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ไม่ว่าโลกนี้หรือโลกไหนๆ เมื่อพระศาสนาของพระสมณโคดมอายุครบ 5,000 ปี บรรณศาลากับต้นมัคคลีผลก็จะหายไป แม้รูปหนึ่งจะเรียกว่ามัคคลีผล ขณะอีกรูปหนึ่งเรียกนาลีผล หากภิกษุทั้งสองรูปก็คุยกันรู้เรื่อง เพราะต่างก็หมายถึงสิ่งเดียวกัน คือมัคคลีผล พระอินทร์ทรงเนรมิตต้นนารีผลด้วยเหตุผลอันใดครับ ภิกษุอาคันตุกะใคร่รู้ เพื่อจะช่วยให้พระเวสสันดรโพธิสัตว์ทรงปฏิบัติธรรมได้โดยปราศจากความกังวล ทั้งนี้เพราะในป่าหิมพานต์มีฤาษีชีไพรใจลามกสกปรกอยู่มาก คนเหล่านี้ได้ฌานสมาบัติมีอายุเป็นพันปี แต่ก็ยังละกามคุณไม่ได้ เมื่อพระนางมัทรีออกไปป่าเพื่อหาผลไม้มาถวายพระสวามีและพระโอรสธิดา ก็จะถูกพวกฤาษีเหล่านี้ปลุกปล้ำทำลามกอนาจาร พระอินทร์จึงต้องเนรมิตต้นมัคคลีผลขึ้นมาไว้ ต้นมัคคลีผลจะออกดอกต่อเมื่อพระนางมัทรีออกหาผลไม้ พวกฤาษีชีไพรก็จะมารออยู่ใต้ต้น พอผลของมันหล่นก็จะเก็บเอาไปเสพสังวาส พวกที่เหาะได้ก็จะเหาะขึ้นไปปลิดจากขั้ว อุ้มไป หลังจากเสพสังวาสแล้วฌานก็จะเสื่อมถอย ต้องมานั่งบำเพ็ญกันใหม่ ท่านเห็นต้นมันหรือเปล่าครับ เห็นสิ มัคคลีผลต้นสูงใหญ่ ใบเหมือนใบมะม่วง แต่ขนาดเท่ากับใบกล้วย ดอกคล้ายดอกกล้วยไม้ ดอกหนึ่งมี5 ผล แต่ละผลเป็นหญิงสาวสวยงาม อย่างที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้ ปัจจุบันนารีผลก็ไม่ออกดอกแล้วสิครับ เพราะพระนางมัทรีไม่ได้ออกหาผลไม้แล้ว ออกสิ หลังจากไม่มีพระนางมัทรีแล้ว มัคคลีผลก็ออกดอกออกผลทุกวัน 6 โมงเช้าบาน 6 โมงเย็นหุบ 3 วันมีฤดู 7 วันหล่นจากต้น 5 เดือนก็เหี่ยว และหมดสภาพเพราะไม่มีกระดูก แสดงว่าที่ห้อยอยู่นี้ท่านเพิ่งได้มาใช่ไหมครับ ถูกแล้ว ผมเห็นตกอยู่ใต้ต้น เลยเก็บเอามาดูเล่น ท่านไปป่าหิมพานต์มา ป่าหิมพานต์อยู่ที่ไหนครับ อยู่เลยเขาหิมาลัยไป16 โยชน์ ป่าหิมพานต์เป็นแดนมหัศจรรย์ จะว่าเป็นเมืองมนุษย์ก็ไม่ใช่ เป็นแดนเทพก็ไม่เชิง มันกึ่งกึ่งระหว่างเมืองมนุษย์กับแดนเทพ ที่นั่นมีสัตว์หิมพานต์เต็มไปหมด ทั้งกินนร กินนรี นรสิงห์ และพญาครุฑ เป็นต้น ถ้าท่านต้องการไป ผมจะเป็นมัคคุเทศก์ให้ ขอบพระคุณครับ กระผมอยากทราบว่าไปอย่างไร การไปป่าหิมพานต์ไปได้3วิธี คือเหาะไป วิธีนี้ต้องสำเร็จฌานสมาบัติด้วยการเจริญวายโยกสิณ วิธีที่2คืออมปรอดและวิธีที่3ไปด้วยบุญวาสนา คือเดินทางผ่านเขาช่องแคบ ถ้าตัวรอดเข้าไปได้ก็จะถึงป่าหิมพานต์ซึ่งมีหิมะปกคลุม ท่านจะไปด้วยวิธีใดล่ะ วิธีเดียวกับท่านนั่นแหละครับ ท่านไปด้วยวิธีใดกระผมก็ต้องใช้วิธีเดียวกันถึงจะไปด้วยกันได้ แต่ว่าท่านจะไปอีกเมื่อไรครับ ท่านพร้อมเมื่อไรก็ไปได้ทันที เอาอย่างนี้ ผมจะบอกวิธีให้ ถ้าท่านต้องการไปจริงๆก็ให้มาพบผมที่นี่แล้วเราจะไปด้วยกัน ผมจะให้ของสิ่งหนึ่งแก่ท่าน เมื่อท่านมาพบผมให้นำสิ่งนี้มาด้วย ท่านหยิบวัตถุชิ้นหนึ่งออกจากกระเป๋าอังสะส่งให้ท่านพระครู สมภารวัดป่ามะม่วงรับมาใส่ย่ามไว้แล้วถามอีกว่าท่านครับ โยมยายเคยเล่าให้ผมฟังว่าเมื่อพระนางผุสดีจะจุติจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อมาเป็นพระมารดาของพระเวสสันดรโพธิสัตว์ พระนางได้ขอพรจากพระอินทร์10 ประการ ที่เรียกว่าทศพร กระผมอยากทราบว่าในคัมภีร์ของประเทศศรีลังกาได้กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้หรือไม่ ท่านต้องการตรวจสอบว่าจะเหมือนกับที่กล่าวไว้ในคัมภีร์ของประเทศสยามหรือไม่อย่างนั้นใช่ไหม คงทำนองนั้นแหละครับ ผมว่าไม่น่าจะต่างกันนะเพราะประเทศสยามรับพระพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงไปจากศรีลังกา ในเวลาต่อมาศรีลังกาก็รับพระพุทธศาสนานิกายสยามวงศ์เข้ามา เอาอย่างนี้ผมจะบอกว่าทศพรมีอะไรบ้าง แล้วท่านลองนำไปเปรียบเทียบกับที่กล่าวไว้ในคัมภีร์ของประเทศสยาม อย่างนี้ดีไหม ดีครับ มีอะไรบ้างครับ พระในถ้ำจึงสาธยายว่า พรข้อที่1พระนางผุสดีขอให้ได้ไปบังเกิดในปราสาทของพระเจ้าศรีวีราช ข้อ2ขอให้ดวงเนตรของพระนางดำเหมือนตาของลูกเนื้อทราย ข้อ3ขอให้ขนคิ้วของพระนางเขียวงามขำดังขนสร้อยคอนกยูง ข้อ4ขอให้พระนางได้นามว่าผุสดีดังเดิม ข้อ5ขอให้พระนางมีพระโอรสที่ทรงเกียรติยศยิ่งกว่ากษัตริย์พระองค์ใดในสากลโลก เมื่อตั้งครรภ์ขออย่าให้ครรภ์ปรากฏออกมาเหมือนสตรีทั่วไป ให้ครรภ์ดูงามเหมือนคันธนู ข้อ 7 เมื่อทรงครรภ์อย่าให้ยุคนถันดำ และเมื่อโอรสเสวยก็อย่าให้คล้อยเคลื่อนหย่อนยานให้เต่งตึงดังดอกบัวหลวงงามวิเศษ ข้อ 8 ขอให้เส้นเกศาดำขลับสลับสลวยบริสุทธิ์ประดุจสีปีกแมลงค่อมทอง ข้อ 9 ขอให้ผิวพรรณบริสุทธิ์ผุดผ่องดังทองคำธรรมชาติ สกลกายใสสะอาดดูผ่องแผ้วหมดราคี ข้อสุดท้ายขอให้ได้ปลดปล่อยช่วยชีวิตคนทุจริตต้องโทษประหารให้พ้นภัย ทั้งหมดนี้คือพร10 ประการที่พระนางผุสดีทูลขอต่อพระอินทร์ เหมือนกับในคัมภีร์ของท่านไหม เหมือนกันครับแสดงว่าคัมภีร์ของพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทเหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นของประเทศใด ขอบพระคุณมากครับกระผมเห็นจะต้องกราบลา โยมไปกันเถอะ ท่านเรียกอาจารย์เนื่อง ผู้ซึ่งนั่งดูนาลีผลตาไม่กระพริบ อาจารย์วัย70คลานออกมาพร้อมกับพร่ำรำพันว่า สวยเหลือเกินค่ะขนาดดิฉันเป็นผู้หญิงแถมอายุตั้ง70ก็ยังอดคลั่งไคล้ไหลหลงเสียไม่ได้ ถ้าพวกผู้ชายมาเห็นจะขนาดไหน นอกจากสวยแล้วยังร้องรำทำเพลงได้ด้วยนะ พระในถ้ำพูดแต่อาจารย์เนื่องไม่เข้าใจภาษาสิงหลจึงไม่รู้ว่าท่านพูดว่ากระไร ท่านพระครูจึงต้องรับหน้าที่เป็นล่าม ท่านบอกว่านอกจากสวยแล้วยังร้องรำทำเพลงได้อีกด้วย แล้วพูดกับพระสิงหลว่า ถ้าเช่นนั้นก็ครบเลยนะครับเป็นที่ตั้งของกามคุณห้าครบถ้วนทั้งรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัส นั่นสิพวกฤาษีชีไพรถึงได้ไปไหนไม่รอดอุตส่าห์บำเพ็ญตบะจนได้ฌานแต่พอมายุ่งเกี่ยวกับมัคคลีผลฌานก็เสื่อมถอย กามคุณนี่เป็นอุปสรรคสำคัญของการบรรลุมรรคผลเชียวนะ อย่าว่าแต่พวกฤาษีชีไพรเลย ขนาดพระสงฆ์ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ถ้าจิตใจไม่แน่วแน่มั่นคงก็ยังพลาดท่าเสียทีได้ พระที่จะเหมือนอย่างผมเหมือนอย่างท่านหาได้ยากนี่ผมพูดไปตามข้อเท็จจริงนะไม่ใช่จะมาสรรเสริญเยินยอกันเอง ข้อนั้นผมเข้าใจดีท่านครับผมเห็นจะต้องกราบลาประเดี๋ยวพรรคพวกเขาจะคอยนาน ขอบพระคุณท่านมากที่ให้ผมได้มีโอกาสมาเห็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่น้อยคนนักจะได้เห็น ขอบคุณเหลือเกิน ท่านก้มลงกราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้ง ไม่ต้องขอบคุณผมหรอกเพราะผมไม่ได้บันดาลให้ท่านมาเห็นแต่เป็นบุญวาสนาของท่านเอง เรื่องของบุญวาสนาต้องทำเองสร้างเองทำให้กันไม่ได้ อย่าลืมนะ ถ้าต้องการไปเที่ยวป่าหิมพานต์ให้มาพบผมที่นี่ แล้วของที่ผมให้ไปโปรดรักษาไว้ให้ดีและนำติดตัวมาด้วย รีบไปเถอะพวกเขาคอยนานแล้ว ขณะเดินลงเขามาด้วยกันท่านพระครูกำชับอาจารย์เนื่องไม่ให้เล่าเรื่องไปพบนารีผลให้คนในรถฟังประเดี๋ยวพวกเขาจะพากันแห่ขึ้นไปดูเป็นการรบกวนพระในถ้ำ อาจารย์เนื่องรับปากว่าจะเก็บไว้เป็นความลับ เมื่อมาถึงรถ พระครูบุญมีก็ต่อว่าต่อขานทันที ท่านพระครูหายไปนานเหลือเกินท่านทำให้คนอื่นเขาคอยนานนี่ถ้าไม่ติดว่าอาจารย์เนื่องยังไม่มาผมทิ้งท่านไปแล้ว ผมขอโทษเอาเถอะผมรับรองว่าจะทำเวลาให้ไปทันประชุม ท่านสั่งให้ออกรถได้ เมื่อท่านพูดมาอย่างนี้พระครูบุญมีก็ต้องยอมจำนน ที่ยอมจำนนเพราะเห็นฝีมือของภิกษุรูปนี้มาแล้ว